ดีครับ
สวัสดีครับผมไปยิ้มจอบบุญมิตรครับ
วันนี้เจอกับโกโก้นะเป็นไงเคยชกกับเขาไหม
ครับผม ไม่เคย
วันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
118อ่ะ
เป็นยังไงเมื่อเช้ามา
เกินจุดสี่ก็ช่างจริงก็พอดีครับ
พอดีนะเราไปซ้อมอยู่ที่
สอบบุญมิตรครับ
เรากี่วันเรามารอบนี้
เดือนกว่า
นี่ตอนนี้เราชกมวยร้อยกว่าได้ไหม
ๆไม่ถึงครับ
ถึงไหม เท่าไหร่ได้
70กว่าไว้ครับ
สามไฟหลังนี่5 ยกหมดหรือ3 ยก
5 ยกครับ
5 ยกด้วยเลย
ครับผม
เป็นไงผลงานชนะกี่ครั้ง
ชนะ2แพ้1ครับ
แพ้หนึ่งล่าสุดชนะหรือแพ้
ล่าสุดชนะเพชรใจกลมไหมครับ
ชนะใครวัน นั้นใครชนะใคร
เพชรใจกลมครับ
วันนั้นน่ะร้อยเท่าไหร่
122ครับ
วันนี้ร้อย
118ครับ
โอ้ สมมติโหลดมาทงทั่วนะคุมกี่โลนี่
ก็นิดหน่อยครับ
5-6 โลได้ไหม ไม่ถึงเหรอ
ครับผม
กี่โล
3-4 โลครับ
3-4 โลนะอ้าวเราเป็นมวยเข่าด้วยมวยฝีมือ
มวยเข่าครับ
เราน่าจะได้ร้อยกว่าเขานะเราสูงเท่าไหร่เนี่ย
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆทีนึง
57ครับ
อ่ะเด็กจากจังหวัด อ่ะบอกทางบ้านเชียร์นะ
นครศรีธรรมราช ก็พี่น้องตาตาไปกับยายพวกเรากับเถียงนี้จะตีแน่นอนครับ
ขอจูดีนะบ้าง โอเคโอ้ครับ
โอเคแนะนำตัวพี่หน่อย
ครับสวัสดีครับผมโกโก้มอรัตนบัณฑิตครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
คู่เอกนำรายการ
ก็ตั้งแต่ต่อยวันเสร็จก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
ก็ซ้อมเลยไปซ้อมที่ไหนตอนนี้
อยู่ในรถอิมครับ
อยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
หอก็อยู่กับพวกซื่อสัตย์มีใครช่วยเป็นคู่ซ้อมบ้างเยอะไหม
ก็มีซื่อสัตย์แฮมคิดครับ
อ๋อพวกนักมวยที่พวกกันช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วก็
ใช่ครับ เข้า30แล้วครับ
สูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
58
มวยสไตล์
ฝีมือครับแข้งซ้ายครับ
วันนี้มาเจอรุ่นน้องนะแปะยิ้มเคยต่อยกับน้องไหม ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยน้องมายัง
ศึกษาครับเป็นมวยเข่า
น้องมวย วันนี้เจอรุ่นน้องวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์เราครับ
เวก
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิขึ้นเวทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ใช่ครับ วันครับ
วันต่อยวันเป็นไงบ้าง
ต่อยกับวันชัยน้อยครับมัน
เป็นไงวันนั้น
ตอนนั้นแพ้คะแนน
แพ้คะแนนวันนั้นเวทเท่าไหร่3 ยก
118ครับ
118ก็เวทนี้เลยแต่วันนี้มา5 ยกเนาะ เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เจอมันปอนด์กว่า
ก็เดี๋ยววิ่งอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เกือบเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิด5 ยก
ใช่ครับ
เอาชนะนะคุมมากี่กิโลไฟนี้ก็
ก็ประมาณ4 โลว่างครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็
หลักร้อยบวกร้อยบวกแล้วคนจังหวัด
ร้อยอยู่ สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไฟต์นี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้คู่เอกช่อง 3วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
นี่กูเอกนะ ทีมงาน
โอเคก็ผมมาก
ที่ไฟ